นั้นจึงไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกลัว เวลามีการถามเกิดขึ้นเนี่ย ว่าอัลลอฮฺอยู่ที่ไหนนบีเคยถามจาริยะ ผู้หญิงที่เป็นทาสนะครับ ที่นายมาถามนบีว่า เขาจะปล่อยทาสคนเนี่ย เป็นกัฟฟาเราะห์ได้ไหม ท่านนบีก็เลยบอกว่าไปเรียกผู้หญิงคนนี้มาไปเรียกทาสคนนี้มา เมื่อทาสคนนี้มาแล้วนบีก็ถามว่า เพราะการจะปล่อยทาสเนี่ยทาสนี้ต้องเป็นมุมิน ต้องเป็นมุมินเท่านั้นจะไปเอาทาสที่เป็นกาเฟรมาปล่อยเป็นกัฟฟาเราะห์เนี่ยมันไม่ได้ หลักการศาสนาระบุไว้อย่างนั้นนบีก็ถามว่า ไอนัลลอฮ์ อัลลอฮ์อยู่ที่ไหน ก็ละ ทาสผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าฟิสซามะนบีก็ถามต่อไปว่า มันอานะ ฉันเนี่ยเป็นใคร ผู้หญิงคนนี้ก็ตอบว่าอันตะ รอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเป็นศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีจึงไปบอกกับคนที่เป็นนายทาสบอกว่า อะติกฮาฟาอินนะฮามุมินะ เธอจงปล่อยทาสคนนี้ให้เป็นไทยได้ เพราะว่าเธอเป็นมุมินะเป็นสตรีผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้ หะดีษนี้รายงานโดยท่านมุสลิม เป็นหะดีษซอฮีฮ์ และนบีก็ไม่ได้ท้วงติงแต่อย่างใดทั้งสิ้น บอกจะไปบอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้านี่มันไม่ถูกนะ กลายเป็นว่าอัลลอฮ์มีทิศหรืออะไรต่างๆนบีไม่ได้บอกเลยไม่ได้อธิบายความเพิ่มเติม แสดงว่านบีอิกรอรให้การยอมรับว่าคำตอบของผู้หญิง คนเนี้ยที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้านั้นถูกต้องแล้ว ซึ่งก็สอดคล้องกันกับ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกว่าอัลรอฮ์มานุซึ่งเป็นชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์อัลรอฮ์มานุอะลัลอาร์ชิสตะวา พระผู้ยิ่งในพระเมตตานั้นทรงประทับอยู่เหนือบัลลังก์ อยู่เหนืออารัส อารัสเนี่ยอยู่เหนือท้องฟ้า เห็นไหมครับ ดังนั้นผู้หญิงคนนี้จึงตอบถูกต้องแล้วว่าอัลลอฮ์นี่อยู่บนฟ้าอยู่ข้างบนจากฟ้าไปอีก ตรงตามที่อัลกุรอานได้บอกไว้เพราะฟ้านี่อยู่ใต้อารัส ส่วนอัลลอฮ์นั้นดำรงอยู่เหนืออารัส ใต้ฟ้านี่คืออะไรก็คือโลกนี่ไง ผู้หญิงอยู่บนโลกนี้ เวลาจากนั้นเขาจึงตอบว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าคืออยู่เหนือขึ้นไปจากฟากฟ้า ฟากฟ้านี่อยู่ใต้อารัชอัลลอฮ์อยู่เหนืออารัชอีกทีหนึ่ง คำตอบของผู้หญิงนี้จึงถูกต้องแล้ว อย่าไปคิดมาก เดี๋ยวนี้แม้แต่คนที่เป็นนักวิชาการเองเนี่ยเลอะเทอะแล้วก็คิดมาก นะครับ คิดมากจนกระทั่งนบีเนี่ยเตือนเอาไว้นะบอกว่าฮะละกัลมุตะนัตติอุน คนที่ชอบวิเคราะห์เจาะลึกเนี่ย จะประสบกับความวิบัติ ฮะละกัลมุตะนัตติอุน ดังนั้น คำสอนของศาสนาไม่ใช่เป็นเรื่องซับซ้อนไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยาก เมื่ออัลลอฮ์บอกกับเราว่า พระองค์ทรงประทับอยู่เหนืออารัชก็ต้องเหนืออารัช เมื่อผู้หญิงคนนี้ตอบกับท่านนบีว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าโดยนบีไม่ได้ปฏิเสธก็แสดงว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้า อยู่เหนือขึ้นไปจากฟ้าคือเหนืออารัชไปอีกทีหนึ่ง สอดคล้องตรงกัน อย่าไปคิดมากว่าถ้าบอกว่าอัลลอฮ์อยู่บนฟ้าก็กลายเป็นว่าอัลลอฮ์มีทิศ อัลลอฮ์น่ะไม่มีทิศแต่ไอ้ที่มีทิศนี่เรา มัคลูกอตเนี่ยมีทิศมีเวลามีสถานที่ ทั้งหมดเนี่ย มาจากไหนที่ผมอธิบาย ก็ไม่